แล้ว30กว่าดาวแล้วเนี่ย
ปากท่อแถวไหนปากท่อมันกว้างมาก
ไม่บอกครับ มาดิ มาดิน้อง โอ้ถอยก่อนเอ้ยเอ็งเล่นในหน่อยนะเล่นในกันหน่อยทุกคน
พี่จอเกมพี่ชัดจัดแค่ทำไมแน่พี่แม่งมัวจัดเลยครับ
อุ้ยเชี่ยโดน สวยเลย โอ้จบแล้วทุกคน <coughs> พี่ออกตัดเลือดให้นะ <coughs> เอ้าเดี๋ยวไปไหนนะ โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยวะ โอ้ชีวิต โอ้โหจบแล้วทุกคน ได้ปะน่ะ โอ้ไม่ได้อีก สวยได้เออเยี่ยมถอยถอย ถอยน้องถอยก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่แพ้แน่เลยว่ะทุกคน ขึ้นเลยทีนี้ทุกคน สวยแล้ว เฮ้ยล้างใจเย็นดิ โอ้พี่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่เนี่ยทุกคน แล้วพี่จะชนะยังไงเนี่ย ขึ้นอีกขึ้นอีก
เชลทำไมถึงเลือกตัวนี้มา
ชาเลนครับ ชาเลนครับ ไม่รู้ว่าพี่ไหวหรือเปล่า เหนื่อยวะ เล่นได้นะ เองเอาไปทำอะไรต้องเอาหรอกให้พี่นี่
โทรศัพท์ที่เล่นรุ่นไรครับ
iPhone 11 ครับ โอ้ยกลางโอ้ยกลางโดนเลยแล้ว โหชีวิตทุกคน โอ้ยใจพี่สู้ยังไงเนี่ย ช่วยหน่อยดิ ถอยก่อนถอยก่อนเคลียร์ล่างเคลียร์ล่าง โอ้ยชีวิตทุกคน ไหวไหมเนี่ย ค่อยๆเล่นนะเพื่อนน่าจะไหวอยู่แหละ เฮ้ยล่างโดนแล้วไปดิเล่นดิ
จะชนะไหมครับ
ผมไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่า เฮ้ยพี่สวยพี่โดนสวยแล้ว อ้าว ไม่ไหวไม่มีคนแบกว่ะทุกคน มันไม่มีคนแบกอ่ะมันเล่นไม่ไหวอ่ะเฮ้ยพี่ขอโทษว่ะ แพ้พี่พาคนดูแพ้ว่ะทุกคนพี่พาคนดูแพ้ว่ะ
ชนะมานี้ฮาเลย555
ไหวครับ ไหวครับ ชนะมานี่ฮาเลยใช่ไหม พี่มันพี่น่าจะล่วงก่อนแหละดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โหจะโดนแล้ว โอ้โห45 ดาวอ่ะน้อง45 ดาวอ่ะน้องเอ้ย
พี่อาจารย์ยอเท่าไรครับ
หาพี่จานออยอคืออะไรวะเนี่ยน้อง
ขอเล่นด้วยคนรับครบ5ไหม
เดี๋ยวจบเกมนี้ต่อไปแล้วครับจบเกมนี้ไปแล้วนะโทรศัพท์รอแล้วไม่ไหว ไม่บอกครับ
อายุ
ไม่บอก ไม่มีของเลยอะน้อง4,500เองเนี่ย
หมกจัด
ไม่บอกครับ ค่อยๆเล่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินเกมโม่จัด
เขียมั่วจัด โอ้ยมั่วอะไรเนี่ยอาญาเนี่ยลูกเอ้ย เฮ้ยบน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 
กล้องมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
ผมไม่ชัดเจนครับ มาดิโซโล่โซโล่อยู่ใส
อยู่แรงไหน 55,555 ดีครับพี่ซีเค
ถ้าพี่ชนะขึ้นมานี้แบบ เฮ้เลยนะ พี่ก็เปิดไปมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ย
เล่นเกมไม่รุ่งกลับไปเล่นหุ้นดีกว่าพี่ซีเค
โอ้โห ลุงนะน้องลุงอยู่ลุงอยู่เชื่อพี่
ใครน้องวะอายุยังไม่กล้าบอก555
ไม่บอกครับ
เมื่อวานทำไหม50ครับคนละดีหรอ
ใช่ครับ ผมเลยดีครับ
แรงมงโกเลิกเปล่า
แรงโกเปล่าใช่ครับ
เอาเลขที่บ้านมาจะส่งคออมรโรให้
หา ไม่เป็นไรครับ ด้วย เป็นนายสุดเลยน้อง เอาเฮ้ยจะเปิดมั่วซั่วดิ
ทำไมไม่ป่าล่ะครับ
เอ้ยน้อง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  เอา เอาดิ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 
อาบ่าเล่นนี้ไออาวะ
เฮ้ยป้อนบ้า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 นน้องบ้านบ้านบ้าน
13 นาทีป้อมแตกหมด5 5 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
ถอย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 แมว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 ถอยถอยถอย
อาย่าป่า
เฮ้ย เหนื่อยวะ
อาย่าเล่นอย่างบอด6 6 6 5 4 6 8 7 7 6 5 2 2 4 5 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
เฮ้ยอะไรนะเล่นดิ โดนจูแล้วน่ะสวยถอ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 ยบ้านบ้านบ้าน
5 5 5 6 5 5 5 5 5 5 5 5 5 6 6 7 8 8 8 9 0 0 0 0 7 7 6 5 4 3 1 1 2 3 4 5 6 7 9 9 8 7 6 5 5 4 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 4อย่าเอามาป่าอีกนะครับ
<laughs> โอ้ 2 3อะไรเนี่ย
ตัวนี้ 555
ป่าได้น้องป่าได้
ไปเล่นด้วย พอเล่นไม่ได้ก็ด่า
ถอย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 
5,555
ไปเล่นด้วยพอเล่นไม่ได้ก็ด่า15
3 4 5 7 7 8 8 8 8 8 8 8 8 8
ไหวครับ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 
เขารีป้อมหรอครับ ป้อมครบทุกเลนเลย
ถอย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  เขารีป้อมเหรอป้อมครบทุกเลนเลยใช่ครับ
1 1 1 1 2 2 2 2 3 3 4 4 4 4 5 5 5 5 6 6 6 6 7 7 7 7 8 8 8 8 9 9 9 9 9
ถอยถอยถอย โอ้จบแล้ว เจอพี่ได้ปะ
10 10 10 10 10 10 10
ถอยครับถอยครับ มาดิ
แพ้ 0 0 0 0 9 9 9 9 9 8 8 8 8 8 8 8 7 7 7 7 7 7 7 6 6 6 6 6 6 6 6 6 5 5 5 5 5 5 5 4 4 4 4 4 4 4 3 3 3 3 3 3 3 2 2 2 2 2 2 1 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 2 4 5 5 5 5มายมกมายมกมายมกสออีกบอกมายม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 ก
ช่วยหน่อยดิ ช่วยพี่หน่อยดิ เออ
5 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 2 6 2 6 3 7 4 7 3 7 4 6 3 0 4 7 2 9 2 6 4 8 4 8 3 6 2 6 1 8 4 9 5 7 3 7 2 0 2อ่อนไง
ถอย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  อืมอะไรกันน้อง
ใครเล่นไม่ได้ด่า
ฮะใครเล่นไม่ได้ด่า
โคตรปั่น55
ตอนไหนวะ
C Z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  V J V V V W W B B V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  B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  V V V
เฮ้ยล่าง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 
U E R U E R U R U E R เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เฮ้ อ สี่เหลี่ยมอะไรน้อง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม at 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โอ้โห ไม่เหลี่ยมแล้ว ไม่แอดอะไรล่ะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เฮ้ย ถอยถอยเล่นใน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 
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม at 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม at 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โอ้ไม่แอดแล้วน้อง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เอาดิ เอาดิอุ้ยได้หมดแล้วนะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม at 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มาดิ สวยได้สวย
8 4 2 3 5 7 8 8 4 3 2 1 4 6 9 0 0 U C X S H G V H U E C G J B C X S S W W Q J B N G G B G E V B T G V C C C V B G F K O
มาดิ โอ้ ไป G G B G B เลยล่ะ มาดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 0 0 0 0 8 7 4 2 1 2 4 5 6 7 8 9 9 9 9 9 9 7 6 6 5 5 4 3 2 2 1 2 4 5 6 7 7 8 8 9 9 9 9 9 9 9 9 9
ทำไมไม่ไปข้างหลังอะน้อง <laughs> อะไร หลอนเลย
โคตรปั่นเลยว่ะ
โดนปั่นจัดทุกคนเอ้ยคลิปเข้าเอ้ยคลิปเข้าบนเอ้ยเอ้ยคลิปบนคลิปบน
วออีอาวออีอา
มาดิน้องมาดิมาดิน้อง ปล่อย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  มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ ชิบหายทุกคน องลง
เมียด่า 5,555
องลงทุกคน เล่นได้นะ คลิปเข้าคลิปเข้าน้องคลิปเข้า คลิปเข้าน้อง คลิปเข้าแล้ว เอาดิ มาดิ มาดิ มาดิพอง ยังไงจังหวะนี้มาดิ ไปไหนใครที่เขา <laughs> ระบบพังทุกคน สวยแล้ว yes มาดิเอาดิทุกคน เอาเรื่องวะ
กลางกลาง
ตอนนี้
มาดักมาดัก
มาดิ หายระบบพังทุกคนเสียงไปหมดแล้ว
มาดักเลย รีบมาดักเลย
มาดิเอาดิ ระบบพังทุกคน
ทนทนเนี่ย เลย
มาดิ
ดึงไว้ดึงไว้ แฮร์รี่ไอ้
เอาดิ เฮ้ยล่าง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 คลิปเข้าคลิปเข้า
ทาง ทีมล่าง
มาดิ รออะไรอะ
แฮร์รี่
มาดิรออะไรอะเฮ้ยแคลรี่มาดิ ที่บ้านดิน้อง เจ็บปะน่ะ ระบบพังทุกคน ไม่ไหวก็ถอยนะไม่ไหวก็ถอยนะ มาดิเอาดิเอาดิเอาดิ เล่นได้นะ
ที่อยู่
เออ เฮ้ยโดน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 
จะตายนะ
สวยสวย เอาดิเอาดิเล่นได้นะ สวย
สวย บน
เฮ้ยเอาว่ะมีโอกาสชนะว่ะ
ก็กลางนะมีคลิปอยู่
เฮ้ยมีโอกาสชนะว่ะทุกคน ซิริหายเออหายไปแล้วช่างมันให้มันหายไปดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องปั่นนะ จบได้เนี่ย มาดิ เฮ้ยจบได้เนี่ยทุกคนทำเล่นไป มาดิ รออะไรอะ มาดิรออะไรอะ yes รออะไรอะทุกคนระบบได้เนี่ย ไหวชิวทุกคน
ปังปัง
yes yes มาดิมาดิทุกคนมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิชนะทุกคนชนะมาดิมาดิ yes ชนะว่ะทุกคน สามทางชนะเว้ยทุกคน <laughs> มาดิน้องไปไหนอะน้องมาดิ สามทางชนะ มาดิวะ คอมมานเดอร์แบกเอาว่ะ เล่นจะเป็นจะตายบอกไหวชิวใครบอกไม่ไหววะ <laughs> ใจไหมใครบอกไม่ไหววะโอ้โหโตโร่สุดยอดเลย เอานิ้วโป้งมาเลยนะ อันนี้หายไปไหนวะ ระบบพังทุกคนเมียด่า
ด้วยกันเอ้ยขอโทษด้วยพี่เน็ตปิงไปหน่อย
ระบบพังทุกคนแพ้ด่า